ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ทักษะจิตทิพย์ของเฉินเซี่ยงไม่สามารถมองทะลุแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ได้สาเหตุหลักนั้นมาจากแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ถูกปกคลุมด้วยพลังวิญญาณชนิดพิเศษสามารถยับยั้งพลังวิญญาณของทักษะจิตทิพย์เอาไว้ได้ แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้แปลกใจกับเรื่องนี้เพราะเขาตระหนักดีว่าทักษะจิตทิพย์ของเขาไม่ใช่สิ่งที่สามารถมองทะลุได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เฉินเซี่ยงทดลองขับเคลื่อนทักษะจิตทิพย์อีกครั้งเมื่อไม่เป็นผลเขาก็ขบคิดว่าจะต้องทำเช่นไรถึงจะมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านในแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ได้การปรากฏตัวของมนุษย์ที่ทรงพลังก่อนหน้านี้ทำให้เฉินเซี่ยงกับเทพเซียนสรรสร้างคิดว่าหากสามารถมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์มันจะเป็นข้อได้เปรียบที่อันใหญ่หลวงสำหรับพวกเขา หลังจากขบคิดอยู่ครู่เฉินเซี่ยงก็รู้สึกว่าหนทางเดียวที่มีความเป็นไปได้ก็คือการใช้งานกระจกเทพหกวิถี เสี่ยวจิงเจ้าพอจะมีวิธีมองผ่านแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวกับน้องสาวเสี่ยวจิง ครั้นแล้วพื้นผิวของกระจกเทพวิถีก็เรืองแสงเจิดจ้าฉับพลันจึงปลดปล่อยรังสีจากพลังวิญญาณที่กล้าแกร่งฉายไปยังดาวเคราะห์และแทรกซึมไปถึงกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ที่ซ่อนอยู่ใจกลางดาวเคราะห์ดวงนั้น หลังจากทำเช่นนั้นอยู่ครู่ใหญ่น้องสาวเสี่ยวจิงก็บอกกับเฉินเซี่ยงว่ามันไม่ได้ผล ไม่มีทางเลยหรือนี่ เทพเซียนสรรสร้างกล่าวพลางถอนหายใจดูเหมือนพลังป้องกันของเจ้าสิ่งนี้จะแข็งแกร่งเกินไป กระจกเทพหกวิถีสามารถตัดผ่าแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ได้ง่ายดาย ดังนั้นพลังของกระจกเทพหกวิถีก็ควรจะเจาะทะลวงเข้าไปได้ เฉินเซี่ยงกล่าวและส่ายหัวอย่างสับสนเจ้าสิ่งนี้เป็นอย่างไรกันแน่ เสี่ยวเฉินข้าคิดว่าครั้งนี้กระจกเทพหกวิถีอาจไม่สามารถตัดผ่านมันได้ง่ายดายเหมือนครั้งก่อน ข้ารู้สึกว่าแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ทั้งหมดมีการติดต่อสื่อสารกันและด้วยการที่เจ้าผ่าชำแหละแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ในครั้งก่อนทำให้แหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ได้รับการแจ้งเตือนและเสริมสร้างพลังป้องกัน มีความเป็นไปได้ แหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์มีจุดกำเนิดมิติที่คล้ายคลึงกับดวงแก้วชะตามิตรพวกมันจะต้องใช้สิ่งนี้สื่อสารกันผ่านห้วงมิติ เฉินเซี่ยงกล่าวเห็นทีว่าการผ่าชำแหละแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์จะไม่ง่ายเหมือนอย่างเคยจริงๆถึงแม้มันจะยากขึ้นแต่ข้าเชื่อว่าเจ้าสามารถทำได้ เทพเซียนสรรสร้างกล่าวปัญหาในตอนนี้ก็คือว่าพวกเราจำเป็นต้องมีวิธีมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านในแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์เพื่อจะได้พิจารณาว่าการผ่าชำแหละเป็นเรื่องที่คุ้มค่าหรือไม่ จริงด้วยหากการผ่าชำแหละมีความยากขึ้นพวกเราก็ต้องลงทุนด้วยพลังงานปริมาณมาก เฉินเซี่ยงพยักหน้าเขามองดูดาวเคราะห์เบื้องหน้าและพยายามครุ่นคิดหาวิธีการต่อไป ครั้นแล้วเฉินเซี่ยงก็จุดประกายความคิดบางอย่าง ดังนั้นเขาจึงนำอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงออกมา เสี่ยวจิงก่อนหน้านี้เจ้าบอกว่าอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงสามารถยืดตัวได้อย่างไม่มีสิ้นสุดทีนี้เจ้าคิดว่ามันจะสามารถเจาะทะลวงเข้าไปด้านในแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม พี่ใหญ่ครั้งที่ต่อสู้กับชายกลางคนที่ปรากฏตัวจากแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์อาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงก็สามารถพันรัดและเจาะทะลวงร่างกายของมันได้ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวแม้ว่าอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงจะเป็นแพรไหมดูอ่อนโยนแต่มันก็สามารถแข็งตัวและปรับตัวให้แหลมคมได้ ก่อนหน้านี้หญิงกวงได้เอาชนะเทพมารกุ้ยหยวนที่ดาวหกชะตาชายคนนั้นมีดาบเวทที่ทรงพลังมาก และปัจจุบันดาบเวทเล่มนั้นได้กลั่นผสานเข้ากับอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเช่นนั้นพวกเรามาลองดู ว่าแล้วเฉินเซี่ยงก็ควบคุมให้อาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงยืดตัว สิ่งนี้ นี่คืออาภรณ์วิหกเพลิงใช่หรือไม่ เทพเซียนสรรสร้างถามอย่างประหลาดใจทำไมมันถึงกลายเป็นเช่นนี้ไปได้ เทพเซียนสรรสร้างก็คือเทพเจ้าวิถีรังสรรค์ในอดีตเขามีความคุ้นเคยกับสี่อาวุธเทพอสูรและกระจกเทพหกวิถีแต่หลังจากอาวุธและอุปกรณ์เทพเหล่านั้นได้กลับมาอยู่กับเฉินเซี่ยงพวกมันก็มีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เป็นอาภรณ์วิหกเพลิงจริงๆเฉินเซี่ยงพยักหน้าในบรรดาสี่อาวุธเทพพอศูนย์เหลือเพียงเกราะเทพเต่าทมิฬเท่านั้นที่ข้ายังหาไม่พบ หากหาไม่พบจริงๆเจ้าแค่เพียงให้สาวน้อยเหล่านั้นกลั่นสร้างขึ้นมาใหม่ก็เป็นอันใช้ได้แล้ว เทพเซียนสรรสร้างกล่าวด้วยรอยยิ้มเดิมทีสาวน้อยเหล่านั้นกลั่นสร้างพวกมันขึ้นมาก่อนจะเป็นกระจกเทพหกวิถีที่ให้การบ่มเพาะจนเป็นอาวุธเทพที่ทรงพลัง อาวุธเทพอสูรทั้งสี่ในยุคนั้นล้วนทรงพลังหากว่าเกราะเทพเต่าทมิฬยังคงอยู่มันจะต้องพัฒนาจนมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เฉินเซี่ยงกล่าวปัญหาก็คือจนป่านนี้แล้วข้าก็ยังไม่มีเบาะแสใดๆเพิ่มเติม ถ้ามันยังคงอยู่ข้าเชื่อว่าเจ้าจะต้องพบเจอมันอย่างแน่นอน เทพเซียนสรรสร้างกล่าวและตบไหล่เฉินเซี่ยงเพราะไม่ว่าอย่างไรอาวุธเทพอสูรก็ยอมรับเจ้าเป็นเจ้าของเพียงคนเดียวเท่านั้น อาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงยืดตัวยาวอย่างต่อเนื่องและเพียงไม่นานมันก็เจาะทะลวงไปจึงถึงแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ เฉินเซี่ยงทำการเชื่อมต่ออาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงเข้ากับกระจกเทพหกวิถีจากนั้นกระจกเทพหกวิถีก็ได้อัดฉีดพลังงานผ่านอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิง แม้ว่าอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงจะเป็นผ้าแพรไหมที่ดูอ่อนโยนบอบบางทว่ามันสามารถรองรับอำนาจพลังที่ทรงพลังได้เป็นอย่างดี แน่นอนว่าพลังที่อัดฉีดผ่านอาภรณ์วิหกเพลิงในปัจจุบันไม่ใช่อำนาจพลังที่รุนแรงอย่างไรหากแต่เป็นสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของน้องสาวเสี่ยวจริงที่ส่งผ่านเข้าไปตรวจสอบแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ ยามนี้เฉินเซี่ยงกับเทพเซียนสรรสร้างยังคงยืนอยู่บนบานกระจกและแล้วทั้งสองก็พบว่ากระจกเทพหกวิถีมีการขยายตัวก่อนจะมีภาพบางอย่างปรากฏขึ้น ใช่แล้วนี่คือภาพโครงสร้างภายในของแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ที่มาจากสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของน้องสาวเสี่ยวจริง นั่นอะไร มันดูเหมือนอสูรร้ายที่แข็งแกร่งมาก เทพเซียนสรรสร้างกำลังมองดูบางสิ่งที่เป็นสีเขียวอมม่วงครั้นแล้วเขาก็ต้องรู้สึกขนลุกเนื่องจากสิ่งนั้นเป็นเหมือนคางคกที่มีผิวหนึ่งตะปุ่มตะป่ำดูน่าเกลียดน่ากลัวไม่ใช่น้อย เจ้าสิ่งนี้มีพิษร้าย เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึมถ้ามันระเบิดตัวเหมือนกับชายกลางคนในครั้งก่อนสารพิษของมันจะต้องปกคลุมไปทั่วกลุ่มดาวพวกเราจำเป็นต้องยับยั้งการระเบิดตัวของมัน เสี่ยวเฉินเจ้าคิดว่าสิ่งที่อยู่ในแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์มีสถานการณ์เป็นอย่างไร พวกมันกำลังหลับไหลหรือถูกผนึกเอาไว้ข้างในนั้น เทพเซียนสรรสร้างกล่าวถาม มันสมควรหลับไหลและถูกผนึกในเวลาเดียวกัน เฉินเซี่ยงกล่าวคาดเดาว่าหลังจากสิ่งนี้เติบโตไปถึงระดับหนึ่งพวกมันจะสามารถฟันฝ่าออกมาจากแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ได้ในกรณีนี้จะถือได้ว่าพวกมันอันตรายมาก แล้วพวกเราจะจัดการกับสิ่งเหล่านี้กันอย่างไร แม้มันจะเป็นสายสัมพันธ์วัฏจักรที่แหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์บ่มเพาะขึ้นมาแต่ก็ไม่ถือเป็นองค์ประกอบสำคัญที่แหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์จะขาดไปไม่ได้ กล่าวคือแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์จะสามารถบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรได้เพิ่มขึ้นหลังจากสิ่งเหล่านี้แยกจากไป เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างใช้ความคิด ปัญหาก็คือพวกเราจะสามารถตัดผ่าแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์โดยไม่สร้างความเสียหายต่อสิ่งที่อยู่ข้างในได้อย่างไร เทพเซียนสรรสร้างขมวดครุ่นคิดหากเจ้าตัดผ่าแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ด้วยวิธีการเดิมสิ่งที่อยู่ข้างในจะต้องระเบิดตัวอย่างแน่นอนที่สำคัญเจ้าสิ่งนี้สมควรแข็งแกร่งกว่าชายกลางคนที่เคยเล่นงานพวกเราเพราะแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์นี้มีขนาดใหญ่โตกว่า ข้าพอจะมีวิธีจัดการกับมันแล้ว กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็ควบคุมให้อาภรณ์ศักดิ์เพลิงปรับเปลี่ยนตัวเป็นท่อยาว เมื่อท่อยาวเข้าถึงภายในแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์กระจกเทพหกวิถีก็เริ่มทำการดูดกลืนพลังของคางคกพิษที่อยู่ในนั้น พี่ใหญ่เจ้าสิ่งนี้ยังคงหลับไหลไม่ได้สติ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวอย่างตื่นเต้น ถ้าเช่นนั้นเจ้าจะต้องดูดกลืนพลังงานของมันให้หมด เฉินเซี่ยงกล่าว อาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงมีการใช้งานแบบนี้ด้วยหรือนี่ เทพเซียนสรรสร้างอุทานอย่างประหลาดใจแน่นอนเขารู้ว่าเฉินเซี่ยงกำลังทำอะไรอยู่ หลังจากที่อาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงเข้าถึงภายในแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์น้องสาวเสี่ยวจิงก็ได้ทำการดูดกลืนพลังงานออกมาจากคางคกปีศาจอย่างต่อเนื่อง ช่างน่าแปลกจริงๆเจ้าคางคกนี่หลับลึกราวกับตายไปแล้ว เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วอย่างสงสัย ทางด้านของเทพเซียนสรรสร้างก็สามารถมองเห็นคางคกปีศาจได้จากภาพมายาบนบานกระจกเทพหกวิถี ยามนี้อาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงที่เปลี่ยนตัวเองเป็นท่อยาวได้แทงทะลุร่างกายของคังคกก่อนที่น้องสาวเสี่ยวจิงจะเริ่มทำการดูดกลืนสารพิษของมันออกมาซึ่งเจ้าคังคกปีศาจยังไม่มีทีท่าว่าจะได้สติ ข้าเดาว่าสติวิญญาณของคังคกตัวนี้ถูกผนึกเอาไว้หากแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ไม่ถูกผ่าชำแหละหรือถูกโจมตีคังคกตัวนี้จะไม่ได้สติตื่นขึ้น เทพเซียนสรรสร้างกล่าว ถ้าเช่นนั้นมันก็เป็นผลดีสำหรับพวกเรา เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มอืมมอไม่รู้ว่าแม่ข่ายแหล่งกำเนิดดินจนาคลัมที่นภาศักดิ์สิทธิ์จะล่วงรู้เรื่องที่เกิดหรือไม่ เทพเซียนสรรสร้างสายหน้าช้าๆแน่นอนว่าเขาไม่อาจรู้ได้ ผู้อาวุโสท่านคิดว่าพวกเราควรจะทำแบบนี้กับแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ขนาดใหญ่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวสีหน้าของเขาดูจริงจังขึ้นเล็กน้อยหากว่าแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ขนาดใหญ่มีตัวตนแบบนี้อยู่มันก็เป็นดั่งระเบิดเวลาที่ซ่อนอยู่ในวัฏจักรท้าพิภพ สิ่งเหล่านี้ถือเป็นภัยคุกคามอย่างมหันต์ โชคดีที่ปัจจุบันมันถูกผนึกเอาไว้ขณะที่การพัฒนาของแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ถูกยับยั้งให้ช้าลง เทพเซียนสรรสร้างพยักหน้าหลังจากจัดการคางคกปีศาจตัวนี้ข้าจะพาเจ้าไปที่แหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ขนาดใหญ่ ตกลง เฉินเซี่ยงพยักหน้า จริงสิเสี่ยวเฉินเจ้าจะจัดการกับสารพิษที่สกัดออกมาจากคางคกตัวนี้อย่างไร เทพเซียนสรรสร้างเอ่ยถาม ผู้อาวุโสไม่ต้องกังวลข้าสามารถชำระล้างพิษของมันได้ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มอันที่จริงข้าตั้งใจว่าจะเก็บสารพิษของมันไว้ศึกษาค้นคว้าเผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ในภายภาคหน้าแต่เบื้องต้นข้าจะต้องหาวิธีล้างพิษและคิดค้นยาต้านพิษเสียก่อน นอกจากนี้แล้วเฉินเซี่ยงยังตั้งใจจะให้อสุรกายหยวนหลงบ่มเพาะสารพิษนี้และต้องทราบด้วยว่าอสุรกายหยวนหลงเป็นที่ชื่นชอบของน้องสาวเสี่ยวจิง ดังนั้นพวกมันจึงได้รับการพัฒนาจากน้องสาวเสี่ยวจิงอยู่ตลอดเวลา น้องสาวเสี่ยวจิงใช้เวลากว่า3วันในการดูดกลืนสารพิษ และปัจจุบันนางค้นพบว่าพลังของคังคกปีศาจมีอำนาจพลังแห่งสายสัมพันธ์วัฏจักรผสานอยู่ สิ่งนี้ทำให้น้องสาวเสี่ยวจิงคาดเดาว่าการบ่มเพาะพลังของคังคกปีศาจสมควรใช้ในการบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรขึ้นมาได้ นอกจากนี้แล้วพลังงานชนิดนี้ยังมีอยู่ในแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์แห่งนี้เป็นปริมาณมากเพียงแต่ว่าพลังงานนี้ไม่เหมาะสำหรับการบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรของเฉินเซี่ยงกับน้องสาวเสี่ยวจิงเพราะมันเป็นพลังที่มีสารพิษ อย่างไรก็ตามอสุรกายหยวนหลงสามารถบ่มเพาะมันได้และหากมันมีพลังงานมากพอ ก็สมควรทำให้อสุรกายหยวนหลงบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรได้สำเร็จ พลังงานของมันหมดแล้วยามนี้มันเหลือแต่ซากเท่านั้น เทพเซียนสรรสร้างกล่าวด้วยรอยยิ้มเขามองดูร่างกายของคังคกปีศาจก็กล่าวต่อว่าเสี่ยวเฉินวิธีการของเจ้ายอดเยี่ยมจริงๆทิ้งซากมันไว้ในนั้นและออกเดินทางกันเถอะ อย่างไรกัน ซากของมันก็มีประโยชน์ข้าทิ้งมันไม่ลงหรอก เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มหลังจากนั้นเขาก็บอกให้น้องสาวเสี่ยวจิงใช้พลังมิติเคลื่อนย้ายซากคังคกปีศาจออกมาโดยตรง ทั้งเฉินเซี่ยงและเทพเซียนสรรสร้างต่างยืนรักษาระยะห่างจากซากคังคกปีศาจเนื่องจากร่างกายนี้ยังมีสารพิษอยู่ พี่ใหญ่ผิวหนังของคังคกปีศาจเหมาะสมที่จะใช้สร้างยันพิษส่วนกระดูกของมันก็สามารถขัดเกลาเป็นเข็มพิษได้ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวอย่างตื่นเต้นเอาเป็นว่าข้าจะจัดการเรื่องนี้เอง เฉินเซี่ยงไม่ขัดข้องเขาปลดปล่อยเตาเทพท้าพิภพและใช้เก็บซากคังคกปีศาจ เป็นอันเรียบร้อย เฉินเซี่ยงยิ้มอย่างพึงพอใจแน่ละว่าครั้งนี้ถือเป็นการเก็บเกี่ยวที่งดงาม พี่ใหญ่ข้ายังได้ค้นพบสิ่งนี้ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวนางใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ตรวจสอบร่างคังคกปีศาจในเตาเทพท้าพิภพก่อนจะได้พบบางอย่างจึงเคลื่อนย้ายมันออกมาและส่งมอบให้กับเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงได้รับดวงกมลขนาดเท่าแหล่งดวงกมลนั้นเป็นสีขาวสะท้อนประกายและภายในมีพลังงานอันบริสุทธิ์ สิ่งนี้คืออะไรกัน เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วยามนี้เขาพบว่ามันมีพลังแห่งสายสัมพันธ์วัฏจักรที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง เจ้าพบสิ่งนี้จากร่างกายของคังคกปีศาจอย่างนั้นหรือ เทพเซียนสรรสร้างเอ่ยถาม เฉินเซี่ยงพยักหน้าและพยายามตรวจสอบต่อไป พี่ใหญ่คังคกปีศาจสมควรถือเป็นสายสัมพันธ์วัฏจักรรูปแบบพิเศษฉะนั้นดวงกมลนี้ไม่ควรเป็นสายสัมพันธ์วัฏจักรน้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวด้วยการที่มันอยู่ภายในร่างกายของคังคกปีศาจข้าจึงคิดว่ามันสมควรเป็นเมล็ดพันธุ์นภาศักดิ์สิทธิ์ เมล็ดพันธุ์นภาศักดิ์สิทธิ์ เฉินเซี่ยงอุทานอย่างประหลาดใจในนภาศักดิ์สิทธิ์สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ลึกลับมาก เสี่ยวเฉินเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะของนภาศักดิ์สิทธิ์มีความแตกต่างกับเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะของวัฏจักรท้าพิภพอย่างไร เทพเซียนสรรสร้างกล่าวถามสำหรับเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะของวัฏจักรท้าพิภพหากเป็นเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะที่สอดคล้องกันกับวิธีฝึกฝนหลักมันจะให้ผลลัพธ์เป็น2เท่า แต่หากไม่มีเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะที่สอดคล้องกันก็จะทำให้บ่มเพาะได้ยากกว่า ในวัฏจักรท้าพิภพเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะสามารถเบิกเนตรได้ตั้งแต่เริ่มการฝึกฝนและยังสามารถเบิกเนตรได้ในภายหลังจากที่ฝึกฝนรากฐานพลัง6วิธีเช่นกันเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างไรก็ตามนภาศักดิ์สิทธิ์มีกลุ่มคนทำการควบคุมเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะเอาไว้และนี่ควรเป็นข้อแตกต่างที่ชัดเจน เฉินเซี่ยงจ้องมองไปยังดวงกมลก่อนจะส่ายหน้าช้าๆมีอะไรผิดปกติอย่างนั้นหรือ เทพเซียนสรรสร้างกล่าวถาม เมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะนี้มีขนาดใหญ่เกินไปหากว่ากันตามหลักมันก็ไม่ควรมีขนาดใหญ่เท่านี้ ภายในวัฏจักรท้าพิภพไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เพียงใดแต่เมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะก็ยังมีขนาดใกล้เคียงกับสิ่งมีชีวิตอื่นเฉินเซี่ยงกล่าวเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะของคังคกปีศาจมีขนาดใหญ่ผิดปกติอีกทั้งมันยังมีการตกผลึกแล้ว หมายความว่าเมล็ดพันธุ์วิถีบ่มเพาะนี้มีความพิเศษกว่าเมล็ดพันธุ์วิถีบ่มเพาะของนภาศักดิ์สิทธิ์ทั่วๆไป เทพเซียนสรรสร้างกล่าวถาม สมควรเป็นเช่นนั้นและข้ากำลังสงสัยว่าเมล็ดพันธุ์นภาศักดิ์สิทธิ์นี้มาจากการผสานกันของเมล็ดพันธุ์นภาศักดิ์สิทธิ์จำนวนมาก เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะของสิ่งมีชีวิตในนภาศักดิ์สิทธิ์ไม่เพียงถูกควบคุมโดยคนบางกลุ่มเท่านั้นแต่ยังมีกีดกันเอาไว้อืมดูเหมือนเมล็ดพันธุ์นภาศักดิ์สิทธิ์นี้จะมีความแข็งแกร่งกว่าเมล็ดพันธุ์นภาศักดิ์สิทธิ์ปกติในทุกด้าน เฉินเซี่ยงย้อนคิดไปถึงสิ่งที่หญิงกวงเคยบอกเล่าเนื่องจากมีคนต้องการเป็นจักรพรรดิแห่งนภาศักดิ์สิทธิ์องค์ใหม่จึงมีการปล้นชิงเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะจำนวนมาก เพื่อทำให้ตนเองมีพลังที่เหนือชั้นกว่าผู้อื่น ปัจจุบันมีการยัดเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะนภานัตเข้าสู่ตัวตนในแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์สิ่งนี้เป็นไปเพื่อจุดประสงค์ใด ต้องทราบด้วยว่าเมล็ดพันธุ์ภาศักนี้มาจากการหลอมรวมเมล็ดพันธุ์นภาศักดิ์สิทธิ์จำนวนมาก ผู้อาวุโสพวกเราไปที่แหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ขนาดใหญ่กันเถอะ เฉินเซี่ยงกล่าวสิ่งเหล่านี้มีความลับมากมายพวกเราจะต้องตรวจสอบพวกมันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เทพเซียนสรรสร้างพยักหน้าปัจจุบันวัฏจักรท้าพิภพมีแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์มากเกินไปต่อให้มันจะถูกผนึกอยู่แต่ก็ยังแฝงเร้นด้วยอันตราย หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงและเทพเซียนสรรสร้างก็พากันออกเดินทางทันที ภายใต้การนำทางของเทพเซียนสรรสร้างเพียงไม่นานกระจกเทพ6วิถีก็ได้ทะลุมิติมาถึงตำแหน่งของแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ที่ใหญ่ที่สุดในวัฏจักรท้าพิภพ แหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ตั้งอยู่ใจกลางกลุ่มดาวและมันกลายเป็นแกนหลักของกลุ่มดาวแห่งนี้ไปแล้ว หากว่ามีความสิ่งใดเกิดขึ้นกับแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์กลุ่มดาวแห่งนี้ก็จะได้รับผลกระทบโดยตรง เสี่ยวเฉินกลุ่มดาวแห่งนี้เคยเกือบจะกลายเป็นอเวจีดารามาก่อน แม้ปัจจุบันมันจะถูกผนึกแต่การเข้าไปด้านในย่อมมีความอันตราย เทพเซียนสรรสร้างกล่าว นอกจากนี้แหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ของที่นี่ยังค่อนข้างหัวใส มันจงใจใช้ดวงดาวและขุมกำลังต่างๆในกลุ่มดาวแห่งนี้เป็นตัวประกันไม่ให้พวกเราเข้าไปวุ่นวาย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ